สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หนูกำลังเดินทางที่จะไปเที่ยวเมือง Kiruna ที่อยู่ทางเหนือสุดของประเทศสวีเดนค่ะ หนูดีใจมากเลยค่ะที่จะได้ไปเที่ยว Kiruna เพราะว่าหนูจะได้ไปเที่ยวโรงแรมน้ำแข็งด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูจะได้ไปเที่ยวโรงแรมน้ำแข็ง ดีใจมากๆเลยค่ะ อีกประมาณ 150 โลก็จะถึงเมือง Kiruna แล้วค่ะ ตอนนี้เราขับรถช่วงฤดูหิมะนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเมืองยัลวอแลนะคะ เรามาแวะซื้อเสื้อกันหนาวนิดนึง เพราะว่าอากาศที่ Kiruna คงจะหนาวมาก ตรงนี้จะเป็นใจกลางเมืองของเมืองยัลวอแลค่ะ เราแวะมาซื้อเสื้อนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางต่อค่ะ ตอนนี้เรามาถึง Kiruna แล้วนะคะ ค่ำพอดีเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเมืองใหม่นะคะที่เขาสร้างนะคะ เป็นใจกลางเมือง เมืองใหม่เขาสร้างขึ้นนะคะ เมืองเก่าเขาจะขุดเหมืองแร่ค่ะ แต่อันนี้จะเป็นเมืองใหม่ค่ะ ใจกลางเมืองเมืองใหม่ของเมือง Kiruna ค่ะ นี่เราจะไปหาโรงแรมนอนนะคะ คืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ไปดูโรงแรมน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วค่ะ เราหาที่จอดรถนิดนึงค่ะ เรายังหาที่จอดรถไม่ได้ อันนี้เราจะขึ้นไปจอดรถค่ะ เราถึงโรงแรมแล้วเราหาที่จอดรถนิดนึงค่ะ จอดตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรอเช็คห้องนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นห้องไปอาบน้ำ แล้วก็ลงมากินอาหารเย็นค่ะ ตอนนี้เราทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว กลับขึ้นมาบนโรงแรม มองจากมุมบนของโรงแรม วิวตอนกลางคืนของ Kiruna จะสวยงามมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม Good night ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย